คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตร แต้มรวมสองตัวล่างสูตรที่สอง นะครับเรามาดูนะครับ ในสูตรของการคำนวณนะครับบางคนก็ใช้สูตรแต้มรวมในการนำมาไปตัดเลขใช่ไหมครับแล้วก็ไปตัดเลขดับเลขวิ่งเลขเด่นอะไรของคุณแล้วแต่คุณจะ นำไปปรับใช้ ดูแล้วกันนะครับตามความเหมาะสมและตามความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ตัวเลขที่น้อยสุดให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ลองนำไปดูนะครับว่าอาจจะไปนำตัดกับสำนักไหนหรือว่าที่ไหนอะไรยังไงเลขทุนได้มาแล้วกันนะครับลองดูนะครับ อ่าเราแสดงเห็นตรงนี้แปดงวดเหมือนเดิมนะครับ อ่าหนึ่งกุมภาพันธ์ครับออกห้าแปดเก้า สองสองเจ็ดและศูนย์หกใช่ไหมครับอ่าเรามาดูนะครับ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างครับศูนย์บวกหกได้หกครับบวกอีกศูนย์คงที่ครับได้หกครับ บวกอีกสี่คงที่ได้ศูนย์ครับบวกอีกเจ็ดคงที่ได้สามครับบวกอีกหกคงที่ได้ สามนะครับได้หกศูนย์เจ็ดสามครับหกศูนย์เจ็ดสามแต้มรวมเลยจะมานะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สามและเก้าสี่ครับ นะครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามครับได้แต้มสามนะครับแต้มสามเข้ามานะครับ สิบหกกุมภาพันธ์ครับออกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ศูนย์สามและเก้าสี่ครับ ครับคำนวณต่อนะหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามครับบวกอีกศูนย์คงที่ครับได้สามครับ บวกอีกสี่คงที่ครับได้เจ็ดครับบวกอีกเจ็ดคงที่ครับได้สี่ครับบวกอีกหกคงที่ครับได้ศูนย์ครับได้สามเจ็ดสี่และศูนย์นะครับ หนึ่งมีนาคมครับออกแปดเจ็ดห้า เก้าสามแปดและเก้าแปดนะครับสองตัวล่าง ผลบวกอ่าผลบวกของแต้มล่างนะครับก็จะเป็น เอ่อเก้าบวกแปดครับเป็นเก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดนะครับได้ได้แต้มรวมเจ็ดเข้ามาด้วยนะครับ นะครับเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดครับแล้วก็นำมาในตามในสูตรด้วยนะครับบวกอีกศูนย์คงที่ครับได้เจ็ดครับ บวกอีกสี่คงที่ครับได้หนึ่งครับบวกอีกเจ็ดคงที่นะครับตามมาเพิ่มเข้ามานะครับได้แปดครับ บวกอีกหกคงที่ครับได้สี่ครับได้เจ็ดแปดหนึ่งเอ่อเจ็ดหนึ่งแปดสี่ครับนะครับ เรามาดูนะครับสิบหกมีนาคมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า โอเค ได้เจ็ดหนึ่งแปดสี่นะครับสิบหกมีนาคมครับออกห้าศูนย์สาม สี่สี่หกและเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกกันครับได้สิบสี่ครับได้แต้มสี่เข้ามานะครับ คำนวณต่อนะครับ สองตัวล่างบวกกันครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ครับบวกอีกศูนย์คงที่ครับ ก็ใส่สี่เหมือนเดิมครับ มันได้ค่าสิบสี่ใช่ไหมครับก็ได้นำเฉพาะตัวเลขท้ายมาครับคือเลขสี่ครับสี่บวกสี่ครับเป็นแปดครับบวกเจ็ดคงที่ครับเป็นห้าครับบวกอีกหกคงที่ครับได้หนึ่งครับได้สี่แปดห้าและหนึ่งครับ สี่แปดห้าและหนึ่งนะครับเราดูนึกว่าถัดมาก่อนนะครับสิบหกพฤษภาคมครับออก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้าครับและสอง สองนะครับสองบวกสองเป็นสี่ครับได้แต้มรวมสี่ครับ เข้ามานะครับสิบหกพฤษภาคมครับ สองบวกสองเป็นสี่ครับบวกศูนย์คงที่ครับได้เท่ากับสี่ครับบวกอีกสี่คงที่ได้แปดครับ บวกเจ็ดคงที่ได้หกครับบวกหกคงที่ได้สองครับได้สี่แปดหกสอง นะครับ สี่แปดหกศูนย์แต้มรวมใดจะมานะครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดครับแล้วสองสี่นะครับ สองบวกสี่ได้หกครับได้แต้มรวมหก หกเข้ามาครับ หนึ่งมิถุนายนครับออกแปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดและสองสี่นะครับ <coughs> ตามในสูตรก่อนนะกันนะครับ สี่บวกสองเป็นหกนะครับบวกศูนย์คงที่ครับได้หกเหมือนเดิมนะครับบวกสี่คงที่ได้ศูนย์ครับ บวกเจ็ดคงที่ได้เจ็ดครับบวกหกคงที่ได้สามครับ ได้หกศูนย์เจ็ดและสามนะครับ แต้มรวมใดจะมา สิบหกมิถุนายนครับออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดนะครับและหกสี่ นะครับแต้มรวมสองตัวล่างคือหกกับสี่บวกกันครับเป็นสิบนะครับได้แต้มศูนย์ ก็คือนำค่าท้ายมันมาครับของสิบก็คือแต้มศูนย์นะครับ สิบหกมิถุนายนครับ ออกห้าหนึ่งหกเก้าหกเจ็ดหกสี่ใช่ไหมครับเรานำสองตัวล่างหลักสิบของสองหลักสิบของสองตัวล่างบวกหลักหน่วยสองตัวล่างครับหกกับสี่เป็นสิบครับ บวกอีกศูนย์คงที่ครับก็ได้สิบเหมือนเดิมใส่ศูนย์ครับบวกอีกสี่คงที่ครับได้สี่ บวกเจ็ดคงที่ครับได้หนึ่ง นะครับ บวกอีกหกคงที่ล่ะก็ได้เจ็ดครับได้ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดครับ <coughs> แต้มรวมของสองตัวล่างครับเรามาดูนะครับ หนึ่งกรกฎาคมครับออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดและแปดสาม นะครับแต้มรวมสองตัวล่างคืออะไรเอ่ยแปดบวกสามเป็นเท่าไหร่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้แต้มหนึ่งครับ แต้มหนึ่งเข้ามานะครับเรามาดูนึงว่าที่เราเราคอยนะครับ
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
อ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ออกสามสี่เอ่องวดที่หนึ่งกรกฎาคมออกสามสี่เจ็ดสองห้าแปดและสองล่างออกแปดสามใช่ไหมครับ สองตัวล่างบวกกันเลย แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดใช่ไหมครับสิบเอ็ดบวกศูนย์ครับได้สิบได้สิบเอ็ดเหมือนเดิมครับใส่หนึ่ง บวกสี่คงที่ครับเป็นห้าใส่ห้าไปครับ บวกเจ็ดคงที่เพิ่มเข้าไปล่ะเป็น สอง นะครับบวกหกคงที่ล่ะครับ ได้แปดครับได้หนึ่งห้าสองแปดครับแต้มรวม สองตัวล่าง ในสูตรนี้นะครับ แต้มรวมสองตัวล่างสูตรที่สองนะครับ ได้ค่าแต้มรวมสองตัวล่างที่บวกกันนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งห้าสองแปด นะครับถ้าท่านใดชอบ ก็ถ้าไงก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับฝากในส่วนของปุ่มการ ย้ำเลยนะครับกดปุ่มติดตามนะครับแล้วสั่นสะเทือน ปุ่มสั่นปุ่มสั่นไว้ด้วยนะครับเพราะว่าจะได้แจ้งเตือนด้วยนะครับว่ามีสูตรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่เข้ามาใหม่ๆนะครับจะได้เข้ามาดูและนำไปประกอบการตัดสินใจนะครับ เสร็จแล้วเมื่อรับชมเสร็จแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็สามารถแชร์ขึ้น Facebook ตนเองได้นะครับแชร์ขึ้นใน ไลน์ ของเพื่อนเราก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันครับจะได้ช่วยกันประกอบจะได้ตัดสินใจร่วมกันไง ช่วยดูว่าเออเลขนี้มีความเป็นไปได้มากแค่ไหนพอตัดแล้ว เราจะเนี่ยไปหา ซื้อลอตเตอรี่ที่คุณพึงพอใจแล้วก็ ใช่แน่นอนอะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับ ที่ต่างๆในเลขที่เราได้มาจริงไหมฮะ ขอให้ถูก รวยสองตัวล่าง นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสองตัวล่าง ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ